มีขมิ้นนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ เพราะว่าใส่นิดหนึ่งก็เหลืองแล้ว กระเทียมค่ะ อันนี้จะเป็นเกลือป่นใส่นิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปคลุกเคล้ากับน้ำปลาค่ะ พริกขี้หนูสวนค่ะ เราจะล้างตัวปลาด้วยเกลือนะคะ หรือถ้าใครไม่มีเกลือนะคะ ใช้มะนาวก็ได้นะ ความจริงเราจะใช้มะนาวกับเกลือแต่วันนี้ไม่มีมะนาวนะคะ ก็เลยใช้เกลืออย่างเดียวนะ อันนี้เราได้ ทาเกลือไปบนตัวปลาแล้วนะคะ นี่คือตัวปลาที่เราได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้ล้างให้ดูนะคะ พอดีตั้งขากล้องไม่สะดวกนะ มาถึงขั้นตอนการทาตัวปลานะคะน้อยหน่าจะไม่ใส่น้ำปลาแล้วนะคะ เพราะว่าใส่เกลือไปมันเค็มแล้วนะ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งในซึ้งนะคะ ใครที่ไม่ชอบใบมะกรูดนะคะ เปลี่ยนเป็นใบโหระพาก็ได้นะ หัวหอมนี่ความจริงเราต้องใส่ในขั้นตอนการโขลกกับกระเทียมนะคะ แต่เราลืมนะ วางลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับปลานึ่งขมิ้น ก็เป็นเมนูสุขภาพง่ายๆนะคะ ถ้ายังไงก็ลองไปทำทานก็ได้นะคะ ใครไม่ชอบใบมะกรูด เปลี่ยนเป็นใบโหระพาก็ได้นะคะ ก็ถ้ายังไงก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้อยหน่าด้วยนะคะ คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นเมนูเกี่ยวกับอะไร ต้องรอชม สวัสดีค่ะ